สวัสดีครับ มาพบกับ ทาซากิภาคใต้ครับ ริมชายทะเลจังหวัดกระบี่ ซึ่งเป็นสาขาหลักของภาคใต้ นะครับในปัจจุบัน
สวัสดีครับผมภูมิพัฒน์ทวนทองนะครับผมตัวแทนจำหน่ายเครื่องปรับอากาศทาซากิจังหวัดสุราษฎร์ธานีในนามบริษัท TMT Air Center ครับและก็ตัวแทนจำหน่ายจังหวัดนราธิวาสในนามห้างหุ้นส่วนจำกัด TMT Center ขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมสถาพรศรียาภัยตัวแทนจำหน่ายเครื่องปรับอากาศทาซากิจังหวัดชุมพรร้าน SN วิศวกรรมร้าน KJ เครื่องเย็นสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผมวินัยแสงลาวีจากบริษัท FV วิศวกรรมแอนด์เทรนนิ่งจำกัดเป็นตัวแทนจำหน่ายแอร์ทาซากิจากจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
สวัสดีครับผมสันติขดชรัตน์นะครับ บริษัท Total Air Service Center และก็บริษัท Cool Shop Air Center นะครับ เป็นตัวแทนจำหน่ายเครื่องปรับอากาศทาซากิประจำจังหวัดสงขลานะครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมจังลุยตองเจริญใจแอตุงซงตัวแทนจำหน่ายเครื่องปรับอากาศทาซากิพื้นที่ตุงซงและจังหวัดปัตตานีขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมช่างนองท่านน้องชัยเผือกพุทธ ตัวแทนจำหน่ายเครื่องปรับอากาศทาซากิจังหวัดระนอง ร้านระนองเครื่องเย็น ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมยศกสินะโสพลครับผู้จัดการสาขาภาคใต้บริษัทไทยทาซากิเอนจิเนียริ่งจำกัดครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ มาพบกับทาซากิภาคใต้ครับ อยู่ริมชายทะเลจังหวัดกระบี่ครับซึ่งเป็นสาขาของภาคใต้ วิธีการที่ทำให้โตของแต่ละท่านนะครับ มีวิธียังไงบ้างครับ
ฉีดยา
ฮะ
ของผมเน้นสร้างทีมนะครับเน้นสร้างเครือข่าย
ครับ ครับ
ดูแลพี่น้อง
ครับ
และที่สำคัญครับ ชวนเมาบ่อยๆนี่ครับ
ครับผมนั่นแหละ
ยิ่งเมายิ่งค่ายเชื่อผม
ครับผมเชื่อครับผมถูกต้องครับ
วิธีการของผม จริงๆก็มาเรื่อง ทีมงานเนี่ยละครับเรื่องทีมงานเราอาศัยทีมงานนะครับทีมงาน ที่กลมเกลียวรักใคร่กันกลมเกลียวสามัคคีกันครับ
ครับ
ทำให้พาให้เป็น background ทำให้ธุรกิจสามารถโตขึ้นได้ครับ
ครับแต่สิ่งที่ผมเห็นของสงขลาอย่างนึงครับ ฉีกแนวธุรกิจ คือสิ่งปีทันตีเนี่ย จะไม่เหมือนคนอื่นในทีมทั้งหมดพอปีทันตีจะไปเน้นทาง แอร์ระบบใหญ่ๆทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็น VRF หรือ chiller นะครับคือพี่อะมีวิธีการฉีกแนวที่มันต่างกับคนอื่นมันถึงทำให้พี่ก้าวกระโดดนะครับคือโตแบบเยอะมากๆเพราะแนวธุรกิจของพี่อะซึ่งมันสวนทางกับจังหวัด ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
นี่คือเนี่ย
สรุปมาไอ้พิติชอบของเงย
ใช่ครับเนี่ย
สำหรับผมเองอยู่ในจังหวัดชุมพรนะครับ ก็เป็นตัวแทนของทาซากิจังหวัดชุมพร เราเน้น ตามคติว่าฝีมือเป็นเลิศบริการหลังการขายเป็นเยี่ยม ครับผม
โตครับก็ผมโตมาจากทีมช้างครับ
ครับ
ปีแรกก็ค่ายอยู่คนเดียวครับไม่ทุ่งทิ้งกับใครครับ
ครับ
ปีสองก็เริ่มมีช้างมาช่วยค่ายปีสามก็ตอนนี้ก็น่าในระนองนะครับก็น่าจะประมาณ 60-70%ครับ
ครับ
ช้างค่ายแล้วครับ
ครับ
ก็วัดทั้งงานเลี้ยงที่จะถึงนี้ที่จังหวัดภูเก็ตก็ น่าจะช่างแอร์ไปเกือบ จังหวัดครับ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จครับก็
แต่
ทำเพื่อให้โตก็พยายามดูแลทีมช้างให้ดีครับ
ครับ
พยายามดูแลทีมช้างที่ว่าเขาช่วยทำให้เราโตเนี่ยครับเราจะดูแล
ครับ โอเค
ทุกอย่างครับพี่ช่วยน้องน้องช่วยพี่ครับ
ครับ ครับ
ก็สวัสดีครับผมพื้นที่ของจังหวัดภูเก็ตนะครับ ภูเก็ตเป็นเกาะนะครับเป็นเกาะเกาะหนึ่ง
ครับ
นะครับแต่ว่า ใน ชั้นเชิงของธุรกิจมันก็ผลกระทบเกี่ยวกับโรงแรมกับการท่องเที่ยวมันเยอะมาก นะครับอยากให้ผู้ใหญ่ช่วยลงไปดูแลเด็กเกาะอย่างพ่อมิตรนะครับ
เหมือนจะหน่อยใจยังไงไม่รู้
ของผมในส่วนของถุงส่งครับปัตตาลุงนะครับก็โดยทีมงานนะครับหลายๆคนนะครับน้องจังพี่จังนะครับ ก็ตักเข้ามา โดยการที่ว่าเอ็นไล่ๆทีมในปากใต้นะครับ ค่ายกันได้เยอะแล้วก็เลยท่ามส่วนดี
ครับ ครับ
คือเข้ามาบอกเราบอกส่วนดีไปนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการรับประกันเรื่องราคาที่เราคุ้มกัน ตัวทางปากใต้ไม่ให้ตัดราคากันนะครับจังก็ยิ้มนะครับพอค่ายแล้วมีกำไร นะครับก็เลยพอลองทดลองค่ายก็มันก็เป็นจริงดังที่ ได้เราได้แนะนำไปก็เลยทำให้ทุกคน
ครับ
กับตุ่มเต
ครับ
ในนครนะครับผมคือหนึ่งอย่างที่ว่าผมตอนนี้ได้เข้ามาเป็นอาจารย์ในการสอนในศูนย์พั
ครับ ครับ
ฒนาฝีมือแรงงานก็ได้อบรมที่ช่างเอเนี่ย หลายๆคนคือธุรกิจ บางช่างเขายังไม่รู้จัก
ครับ
ผมก็เลยในการอบรมเนี่ย พอนี่เหลือมเปิดว่า
ครับ
ผมก็ เอาวีโอของ โรงงานให้ช่างเลย
ครับ ครับ
ว่าโรงงานเรามีปันนีปันนี
ครับ
แล้วก็ช่างก็เหลิมข้าวมา ห้า อยากจะค่ายทารากิโดยนึ่งราคา เสมอกัน
ครับ
ทุกแบบ
ครับ
ทุกตัว
ครับ
ค่ายเท่าใดไม่ว่าหลานในค่ายก็คือราคาผมจะกำหนดได้
ครับ
แล้วก็ทีมช้างครับทีมช้างจะมีกำไรมากขึ้น
แนวจริงๆคือใจขี้รักของภาคใต้อะ พี่ยศ คุณยศวางอะไรไว้บ้างครับแล้วก็ผลงานที่น่าภูมิใจของภาคใต้ที่เป็นที่ประจักษ์ตอนนี้ครับมีอะไรบ้างครับ
ที่เด่นๆเลยนะครับที่ผมภูมิใจมากๆก็คือความสามัคคีของทีมงานนะ
ครับ
ที่ช่วยกันสร้างทีมซับ ทั้งพี่ๆน้องๆช่างแบบ ที่เป็นทีมที่แข็งแกร่งของภาคใต้รวมด้วยความสามัคคีของทางภาค นี่เราก็จะมีงานที่ภูเก็ตนะครับเร็วๆนี้ไปลงเรือยอดกันช่างก็ทั่วทางภาคใต้แล้วนี่นะวันนั้นแอร์ฮามเตี้ยใช่ไหม <laughs> ก็จะไปกันประมาณสัก600-700 คนครับโดยประมาณตอนนี้นะครับแล้วอาจจะมีเพิ่มเติมเข้ามาก็เป็นอะไรที่น่าภูมิใจมากๆ